วิธีการใช้ Chat Tag เข้าไปที่ LINE Official Account นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ตรงแชท ปุ่มแชทตรงกลางนะคะ แล้วก็เลือกรายชื่อ แล้วก็ติดแท็กด้านบน ตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปจัดการโปรไฟล์ผู้ใช้ แล้วก็ใส่แท็กไปตรงนี้นะคะ แท็กนี้ใส่อะไร เช่น ลูกค้าสมมติว่าเรามีสินค้าหลากหลายใช่ไหมคะ อันนี้ e-book อันนี้ audiobook อันนี้ product อะไรเราก็ใส่ไป หรือว่ามีเซลล์ คนไหนบ้าง อย่างอันนี้สมมุติว่า เป็นลูกค้า ซื้อ e-book ใช่ไหมคะ เราก็แท็กไว้ว่า e-book มือใหม่ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็จิ้มทีหนึ่ง กด enter นะคะ มันก็จะขึ้นตัวเขียวๆ ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วก็เป็นสีเขียว แบบนี้ ให้กดบันทึก เราก็จะได้หนึ่งแท็กแล้ว ถ้าสมมติว่าลูกค้ารายนี้ซื้ออีก อาจจะเป็น คอร์ส อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คอร์สออนไลน์ คอร์สอะไรก็ว่าไปเนาะ สมมติว่าอันนี้เป็นคอร์ส StreamYard นะคะ เราก็พิมพ์ไปว่า StreamYard แบบนี้ บันทึก แค่นี้นะคะ ถ้าเรามีลูกค้าหลายคน เราก็จะสามารถ sort ได้เลย ก็คือค้นหาพิมพ์ค้นหาจากตรงนี้ เช่น e-book search หานะคะ e-book เนี่ยนะคะ มือใหม่ มันก็จะขึ้นมาเลยว่ามีใครบ้าง แต่ตอนนี้มันมีคนเดียวนะคะ มันก็เลยยังไม่เห็น นั่นเอง อันนี้คือวิธีการแท็กบน LINE Official Account นะคะ